สวัสดีค่ะ เมนูง่ายๆสไตล์หมายเลขห้ากลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ชวนมาทำซุปรวมกันดูค่ะ หลังจากเราเคยทำซุปเห็ดแชมปิญองมาแล้วรสชาติใช้ได้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างนะคะ หลักๆค่ะ เห็ดแชมปิญองแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็จะมี butternut นะคะ butternut เราใช้แทนฟักทองเหมือนเดิมเลยค่ะ มีแครอทแล้วก็มันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดด้วยค่ะวันนี้ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ค่ะ นำทุกอย่างนะคะมาหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ ยกเว้นเห็ดแชมปิญองนะคะ เราหั่นเป็นแว่นด้วยนะคะ ส่วนข้าวโพดเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะ ทำซุปเห็ดหรือซุปทั่วไปนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เราใส่เนยลงไปสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดกับหอม หัวหอมใหญ่นะคะ ให้หอมค่ะ แล้วก็ใส่ butternut นะคะ แล้วก็แครอท แล้วก็มันฝรั่งลงไปได้เลยค่ะ พอสุกนะคะ เราก็เติมเนยลงไปอีกสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดแชมปิญองลงไปได้เลยค่ะ ผัดจนเห็ดสุกนะคะ พอเห็ดสุกเราถึงจะใส่ข้าวโพดค่ะ วันนี้เราใส่ข้าวโพดทีหลังเนื่องจากเรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างสุกนะคะ เคล็ดลับอีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็คือวิธีง่ายๆของเรานะคะ ที่เรามีนะคะ เราใส่ผักชีใบเลื่อยค่ะ จะได้มีรสชาติที่หอมนะคะ มีทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติที่ดีด้วยค่ะ หั่นหยาบๆนะคะ วันนี้เราใส่เยอะหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันจนหอมเลยค่ะ พอผัดจนหอมนะคะ ก็สามารถเติมนมสดได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้นมสดเมจินะคะ ของที่เราใช้มาทำนะคะ หาไม่ยากค่ะ หาง่ายๆตามท้องตลาดทั่วไปเลยค่ะ รอจนเดือดนะคะ เราถึงจะใส่ครีมค่ะ วันนี้เราใช้ครีมสลัดเหมือนเดิมนะคะ สลัดครีมของเรานะคะ ก็จะให้รสชาติที่อร่อยเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ใช้วิปปิ้งครีม แต่อย่างที่เคยบอกนะคะ วิปปิ้งครีมจะให้รสชาติที่ละเอียดแล้วก็นวลกว่านะคะ ตอนนี้เราปรุงรสได้เลยนะคะ วิธีปรุงรสของเราก็มีเกลือกับพริกไทยแค่นั้นเองค่ะ ก่อนปรุงรสนะคะ วันนี้เราต้องชิมค่ะ เพราะว่าเราใช้เนยเค็มค่ะ เราไม่ได้ใช้เนยจืดนะคะ เราใช้ของที่เรามีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบข้นนะคะ สามารถเติมนมสดลงไปได้เลยค่ะ แต่ต้องทำให้สุกก่อนยกลงนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ